สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงผู้ที่เกิดปีฉลูแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดปีฉลูในช่วงเดือนเมษายน จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดปีฉลูทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าผู้ที่เกิดปีฉลูในช่วงเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่ใบที่ 59 ได้ราศีมีนและก็ราศีกรกฎธาตุน้ำทั้งคู่ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดี เขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีฉลูในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยเหมือนพระคุ้มครองนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ใครที่ <coughs> อยู่ในศีลในธรรม ใครที่สวดมนต์เป็นประจำทำบุญเป็นประจำนะคะ โดยเฉพาะนะการสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำจะส่งผลให้คุณเนี่ยเรื่องด้านหน้าที่การงาน ก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสเติบโตขยับขยายสาขา ส่วนใครที่โสดอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะมีเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์ก็จะมีคนเข้ามานะคะ จะได้เขาเรียกว่าจะได้สละโสดกันละ ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงเดือนเมษาเนี่ยก็ดูจะไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ มีโอกาสมีช่องทางที่จะ หาเงินหารายได้ได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านๆมาเพราะฉะนั้นมาดูว่า ตำแหน่งการเงินจะเป็นอย่างไรกระดุมพระนะคะ กระดุมพระได้ไพ่ใบที่ 09 ได้ราศี มังกรแล้วก็ราศีกรกฎ ราศีมังกรธาตุดินกรกฎธาตุน้ำไพ่ใบนี้จึงเป็นไพ่กลางๆนะคะ ไม่จะดีหรือจะแย่ขึ้นอยู่กับเจ้าชะตาเองนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวผู้ที่เกิดปีฉลูเองว่าคุณจะใช้เงินเก่ง หรือคุณจะรู้จักเก็บรู้จักอดออม เขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่า มีรายได้ที่ดีเข้ามานะ จากความกระตือรือร้น แต่ถ้าต้องบอกก่อนนะ ถ้าใครขี้เกียจนะทำแค่ว่าเอ้ยแค่นี้พอแล้ว คุณจะไปพูดว่าอุ้ยมาดามดูว่าช่วงนี้การเงินจะดี จะมีรายได้ที่ดีเข้ามา แต่ถ้าคุณไม่กระตือรือร้นมันไม่ได้ เขาบอกถึงคนที่มีความกระตือรือร้น ขยัน แล้วก็ต้องอดทนด้วย ต้องทั้งขยันและอดทนนะคะทำอะไรก็ตามทำให้มันแบบสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย จะทำให้คุณเนี่ยมีรายได้ที่ดีเข้ามา สามารถที่จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำได้ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะหมดไปกับการดูแลนะคะ หรืออาจจะหมดไปกับการกินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มันขึ้นอยู่กับบางคน ดังนั้นในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีฉลูเองเป็นคนขี้สงสาร ชอบช่วยเหลือผู้อื่น โดยเฉพาะคนที่ตัวเองรัก ดังนั้นน่ะอาจที่จะหมดไปกับการช่วยเหลือเป็นการ support คนในครอบครัว หรืออาจที่จะไป support คนที่ตัวเองรัก อย่างเช่นว่าถ้ามีแฟนก็เป็นสายเปย์ชอบเปย์เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เก็บเงินไม่อยู่ แต่ถ้ารู้จักแยกเก็บ แยกใช้แยกเก็บ จะเปย์ก็ส่วนหนึ่งไอ้ส่วนเก็บก็ส่วนหนึ่งอันนะมันก็จะทำให้คุณมีโอกาสเหลือกินเหลือเก็บได้นะคะ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ก็จัดว่าดีนะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่าอาจจะได้ปิดจ็อบใหญ่ๆ แล้วได้เงินที่ดีเข้ามา เพียงแต่ว่าได้เงินแล้วต้องรู้จักแยกเก็บนะ ถ้าคุณไม่รู้จักแยกเก็บ คุณจะ หมดไปกับการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยตามอารมณ์ของตัวคุณ อยากได้อะไรก็ซื้อ แต่ซื้อแล้วบางทีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอามาทำอะไร มันก็จะเป็นปัญหาที่เรียกว่า ทำแล้วทำไมไม่มีเงินเหลือ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จริงๆมันจัดว่าดีของคุณอยู่ เพียงแต่ตัวคุณเองต้องรู้จัก แบ่งเก็บแบ่งใช้ แต่สำหรับบางคนบอกว่า โอ๊ย ไม่เคยมีเงินเหลือกับเขาหรอก อันเนี้ยดูเป็นส่วนรวมนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับใครที่ขัดสนอยู่ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยก็จัดว่ากระเตื้องขึ้นมากกว่าเดิม ดีกว่าเดิม แต่อาจที่จะคุณจะรู้สึกได้ว่ายังไม่ติดขัดเท่ากับเดือนที่แล้ว อะไรประมาณนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้รวยมีเงินมีทองเลย ถ้าเกิดว่าเราแย่อยู่เราลำบากอยู่ มันคงไม่ถึงขั้นนั้นนะคะสำหรับคนที่เขามีเงินใครที่เขามีเงินอยู่แล้ว ใครที่เขาทำธุรกิจอยู่แล้ว อันเนี้ยก็จะบอกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีของเขา เพียงแต่ว่าต้องรู้จักเก็บรู้จักใช้ ตำแหน่งต่อมาสหัชชะความสหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้อง พี่น้องน้องคนที่ถัดจากเราลงไปนะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องฟังตำแหน่งพี่น้อง เพื่อนฝูงพี่น้องได้ไพ่ไปที่37ราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิก กรกฎกับพิจิกธาตุน้ำทั้งคู่แต่ถามถึงว่าเพื่อนฝูงพี่น้องอาจจะหมายถึงว่าอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าต้องมาพึ่งพาเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ อาจจะพึ่งพาเรื่องเงินทองกับเรา หรือเราอาจจะหรือปีฉลูบางคนก็อาจจะไปพึ่งพาเรื่องเงินทองกับ พี่น้องเพื่อนฝูง ถามว่าได้ไหมได้แต่ว่ากว่าจะได้อาจจะมีการที่เรียกว่า พูดจากันรุนแรงหรืออาจจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าได้แล้วมันได้แบบไม่สบายใจแต่ในที่นี้ต้องบอกก่อนว่าถามว่าได้ไหมได้แต่ถ้าเกิดสมมติเขามายืมเรา เขาได้นะ แต่เราไม่ได้เงินคืน แต่ถ้าเราไปยืมเขาเขาให้นะแต่เราอาจจะไม่มีเงินคืนเขานะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอาจจะทำให้เสียเครดิตไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นแต่ถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่นะมันมีเกณฑ์ของการที่ว่าถ้าไปพูดก็ได้แต่เวลาที่ไปพูดเนี่ยเขาอาจที่จะพูดจากับเราไม่ค่อยดีหรือถ้าเกิดว่า มีคนที่จะมาขอยืมเราเราก็อาจที่จะมีการหงุดหงิดหัวเสียใส่แต่ก็อดไม่ได้ที่จะช่วยด้วยความที่เราเป็นคนขี้ใจอ่อนขี้สงสารนะคะตำแหน่งต่อมาพันธุ ความสัมพันธ์ในครอบครัวได้04ได้ราศีมิถุนและราศีตุลเขาบอกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวจัดว่ารักกันดีนะสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องชอบสนุกสนานเฮฮามีนิสัยในช่วงของเดือนเมษายนนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าไปเที่ยวกับครอบครัวสำหรับชาวราศีไม่ใช่ราศีสำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูนะคะบางคนมีเกณฑ์ของการไปเที่ยวกับครอบครัวบางคนบอกว่าอยู่ตัวคนเดียวครอบครัวไม่มีนะคะพ่อแม่ก็อยู่ไกลหรือบางทีก็อาจที่จะหมายถึงว่ากลับไปหาครอบครัวก็ได้สำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูบางคนก็อาจที่จะเป็นช่วงของการหยุดงานกลับไปหาครอบครัวหรือบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการไปเที่ยวกับครอบครัวไปด้วยกัน อย่างมีความสุขแต่บางคนก็อาจที่จะ ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงไม่ได้ไปกับครอบครัวก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีแหละมีความสัมพันธ์กับครอบครัวที่ดี ไม่ว่าจะการพูดการคุยในช่วงของเดือน เมษายนเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหากับครอบครัวเท่าไหร่นักไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะคะต่างๆไม่ได้สร้างปัญหากับเราทีนี้อาคารที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูเขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีฉลูเองเนี่ย คุณควรหมั่นไหว้พระสวดมนต์นะคะไหว้พระสวดมนต์บ้างถือว่าจะยิ่งดีเหมือนกับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ภายในบ้านเราอะมีอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นน่ะควรไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำได้ จะเสริม ให้คุณ มีอำนาจวาสนาบารมีโดยเฉพาะสวดบทมหาจักรพรรดินะคะบารมี30ทัศแล้วก็ บทหลวงพ่อโสธรนะคะ บทอื่นที่เคยท่องอยู่แล้วก็ท่องไปแล้วก็เสริม3บทนี้เข้าไปด้วยมันจะทำให้คุณมีอำนาจวาสนาบารมี ไพ่ใบต่อมาตำแหน่ง ปุตตะได้ไพ่ใบที่67ได้ราศีมีนและก็ราศีตุลราศีมีนธาตุน้ำราศีตุลธาตุลม ไพ่ใบนี้เขาบอกว่า ผู้ที่เกิดปีฉลูใครที่มีโครงการใหม่ๆที่เจ้านายหัวหน้างานพูดไว้ว่าจะให้เราลงมือทำในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยอาจจะถูกเลื่อนไปก่อนนะยังไม่ได้ทำหรืออาจจะมีเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีคนมาแย่งนะคะอาจจะมีคนมาขัดแข้งขัดขาทำให้เราไม่ได้รู้สึกอึดอัดใจรู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจสักเท่าไหร่เหมือนรู้สึกว่าเจ้านายหัวหน้างานไม่รักเรา เอางานที่จะมอบหมายให้เราไปให้คนอื่นในช่วงเดือนเมษายนนี้อาจจะมีความรู้สึกตรงนี้เกิดขึ้นได้เหมือนรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเจ้านายหรือหัวหน้างานส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่และคิดที่จะมีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นหรือลงมือทำไปบ้างแล้ว และอยากรู้ว่าช่วงเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไร ยังไม่โอเคมันอาจจะเป็นช่วงวันหยุดยาวก็ได้มันก็เลยทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยอาจที่จะมีเกณฑ์ของการสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้ แต่ก็เรียกว่าไม่ถึงขั้นที่จะ ต้องเลิกไปเลยทีเดียวมันอาจจะสะดุดติดขัดเกิดขึ้นถ้าใครที่มีความอดทน ก็อาจที่จะพยายามสานต่อแต่ถ้าใครไม่มีความอดทนพูดได้เลยนะเพราะมันได้เลือดกรุ๊ปโอมันอ่อนไหวแล้วล่ะมันรู้สึกว่าไม่ทนแล้วล่ะมันก็อาจที่จะเลิกล้มเลิกไปนะคะโครงการนั้นอาจจะพับเก็บไป แต่ถ้าถามถึงเรื่องความรักในเรื่องความรักสำหรับคนโสดในช่วงของเดือนเมษายนนี้สำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูมาดามมองว่าถึงมีคนเข้ามาถึงเป็นช่วงมีเสน่ห์ของคุณก็จริงแต่ว่า ถ้ามีคนเข้ามาก็ยังไม่โอเคกับคุณเท่าไหร่นักพอเข้ามาแล้วเนี่ยไม่น่าไว้วางใจเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์เข้ามาเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าเหมือนมีปัญหาเรื่องความรักหรือต้องการการช่วยเหลือถึงเข้ามา แล้วเราก็เป็นคนขี้ใจอ่อนขี้สงสารอาจจะถูกเขาหลอกได้ อาจจะไม่ได้รักเราจริงนะต้องบอกก่อนนะคะเพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่เกิดปีฉลูถ้าใครที่โสดอยู่ โสดไปก่อนเดือนเมษายนนี้โสดไปก่อนอย่าเพิ่งไปคิดมีเลย ตำแหน่งต่อมาอริอุปสรรคติดขัดในการทำงานแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรจะมีไหมได้ไพ่ไปที่36ได้ราศีกรกฎและราศีมีน <coughs> อุปสรรคติดขัดในการทำงานหรือว่าการขัดแย้งต่างๆหรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรสำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูในช่วงของเดือนเมษายนนี้จัดว่ายังไม่มีนะคะจัดได้ว่าทุกอย่างยังไหลลื่นนะคะไม่ว่าจะเป็น ใครที่ทำงานประจำ เพื่อนร่วมงานเจ้านายหัวหน้างานถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงรักใคร่กันดีนะคะส่วนใครที่ทำ ธุรกิจส่วนตัวลูกน้องบริวารก็จัดว่าดีไว้วางใจได้ใครที่ทำอาชีพอิสระในช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่มีโอกาสที่จะกอบโกยได้นะจะมีงานเข้ามาทำให้เรา มีรายได้เสริมเข้ามาในช่วงของเดือนเมษายนนี้หรืออาจจะได้งานจ็อบนะคะได้งานจ็อบต่างๆที่เรียกว่า มีเข้ามาอยู่ตลอดอาจจะมีงานนู่นงานนี้ติดต่อเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ ตำแหน่งต่อมาปัตตนิความรักสำหรับคนมีคู่ความรักสำหรับคนมีคู่ได้ไพ่ใบที่71ได้ราศีมิถุนแล้วก็ราศีธนูมิถุนธาตุลมราศีธนูธาตุไฟเขาบอกว่าความรักสำหรับคนมีคู่ ผู้ที่เกิดปีฉลูถ้ามีคู่แล้วเนี่ยจัดว่าดีนะเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีเป้าหมายในชีวิต เป็นช่วงของ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวก็จริงแต่ว่า เหมือนคู่ครองของเราเนี่ยเข้าใจเรานะคะเพียงแต่ว่าถ้ามีเวลาให้แสดงความรักสักหน่อยเขาจะมีความรู้สึกเหมือนขาดความรักจากเราเหมือนเราไม่ค่อยได้แสดงความรักให้เขาหรือบางคนผู้ที่เกิดปีฉลูเองอาจจะ ทำงานเยอะจนบางทีต้องการความรักจากคู่ครองเพราะฉะนั้นถ้าต้องการตรงนี้คุณก็ต้องบอกให้เขารู้เพราะว่าเขาก็รักคุณอยู่แหละเขาก็เห็นแล้วว่าคุณเป็นคนที่ขยัน ทำมาหากินแล้วก็มีเป้าหมายของชีวิตมีความมั่นคงให้กับครอบครัวดังนั้นน่ะ ต้องการให้เขาแสดงแบบไหนพูดให้เขารู้ว่าเขาก็จะได้เข้าใจเรานะคะไม่ใช่ว่ารู้สึกว่า แหมดูแลเราลดน้อยลงไปไม่ทำนู่นให้เลยไม่ทำนี่ให้เลยถ้าอยากได้ก็บอกแต่ต้องบอกกันดีๆนะคะบอกกันดีๆพูดกันดีๆเขาจะยิ่งทำให้แล้วก็ถ้าเกิด <coughs> คนปีฉลูถ้าเกิดว่าแฟนของคุณทำงานเหนื่อยถ้าคุณเป็นคนที่ได้เป็นฝ่ายสบายกว่านะคะถ้าแฟนคุณเป็นคนที่ทำงานเหนื่อยคุณต้องรู้จักเอาอกเอาใจอยากได้อะไรเขาก็จะให้เขาแค่ต้องการคนเอาอกเอาใจและต้องการความรักเยอะๆเท่านั้นเองสำหรับเรื่องตำแหน่งเจ้านายตำแหน่งเจ้านายในที่นี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเป็นคนที่มีความน่ารักมีความกระตือรือร้นเป็นคนทันสมัย เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนฉลาดทันสมัยในเรื่องการทำงานเพราะฉะนั้นเขาผลักดันคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นมีการส่งเสริมมีการผลักดันคุณแบบโดยเสน่หาจากการชื่นชอบว่าคุณเป็นคนที่ ฉลาดหลักแหลมในการทำงานส่วนศัตรูเปิดเผยมีไหมศัตรูเปิดเผยจริงๆมีอยู่นะเป็นเพศชายต้องบอกว่าจะเป็น เพศเดียวกันไม่เชิงเป็นเพศชายมากกว่าเป็นเพศชายแต่เป็นคนที่มีศักดิ์ศรีเยอะแล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่า ถ้าเราไม่ไปบวกไม่ไปชนกับเขารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาเขาไม่ทำอะไรเราเพราะในช่วงเดือนเมษาเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่คุณดูเขาเรียกว่าเป็นช่วงมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นเขาก็จะดูว่าเราดูอ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาเขาก็เลยจะไม่มีปัญหากับคุณนะคะมาดูตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งมรณะ <coughs> การพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรืออุบัติเหตุจะมีเกิดขึ้นไหมได้ไพ่ใบที่20ได้ราศีมีนแล้วก็ราศีกุม น้ำกับลมไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ใครที่วัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีแต่ถ้าวัยผู้ใหญ่นะคะก็ควรตรวจสุขภาพอาจจะมีโรคประจำตัวอย่างเช่นมาจากทางกรรมพันธุ์อย่างเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นทุกโรคบางคนก็อาจจะยังไม่เป็นก็ได้แต่ในช่วงของเดือน เมษายนนี้ถ้าใครที่ยังไม่ได้เป็นโรคประจำตัวเหล่านี้ก็จะยังไม่มีเกิดขึ้นแต่อาจจะมีความเครียดนะอาจจะมีโรคเครียดเกิดขึ้นอาจจะคิดเล็กคิดน้อยคิดมากจะมีความบางคนก็มีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องความรักบางคนก็มีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องการงานจะถามว่าอ้าวไหนบอกว่าความรักดีไงความรักดีก็จริงแต่คุณอาจจะเครียดตรงที่ไม่มีเวลาให้กันส่วนคนโสดก็อาจจะเครียดเรื่องความรักว่าอยู่จนอายุป่านนี้แล้วทำไมยังไม่มีคนดีๆเข้ามาจีบสักทีก็อาจจะมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องความรักได้เพราะฉะนั้นปล่อยวางปล่อยวางให้เป็นมันก็จะทำให้เราไม่มีปัญหาเกิดขึ้น อุบัติเหตุไม่มีนะคะ จากลาก็ยังไม่มีนะในช่วงนี้มาดูตำแหน่งต่อมาสุภะ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีหรือแม้กระทั่งการได้เลื่อนขั้นเลื่อน ตำแหน่ง การเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ไพ่ใบที่23ได้ราศี พฤษภแล้วก็ราศีมังกรพฤษภธาตุดินมังกรก็ธาตุดินนะคะ <coughs> ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่กลางๆเขาบอกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่ลับๆเพียงแต่ว่าคุณอาจจะเจอคนเส้นที่ใหญ่อาจจะเจอคนที่เส้นใหญ่กว่านะ ก็จะทำให้คุณน่ะ อาจจะยังไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะยังไม่ได้ขึ้นเงินเดือนในช่วงนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่า คนที่จะเส้นให้คุณหรือคนที่จะช่วยคุณเนี่ยเส้นใหญ่เส้นบิ๊กเบิ้มแล้วเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจเลยว่ามีคนที่เส้นใหญ่กว่านี้ไหม บอกได้เลยว่ามันก็มีโอกาสที่จะยังไม่ได้แต่ถามว่าได้ตำแหน่งไหมมีโอกาสที่จะได้แต่อาจจะต้องเลื่อนออกไปส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้เขาบอกว่าต้องขยันนะคะต้องขยันแล้วก็ต้องมีความอดทน ธุรกิจของคุณจะมีความมั่นคงและก้าวหน้า ต้องทำอะไรที่มันเสมอต้นเสมอปลาย หนักเอาเบาสู้ ไม่ใช่พอเหนื่อยหน่อยปุ๊บก็พักละ เดี๋ยวพอพักหายเหนื่อยก็มาทำ อันเนี้ยมันก็จะ drop มันก็จะหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆ ขึ้นอยู่กับเจ้าชะตาว่าจะขยันมากหรือขยันน้อย ถ้าขยันนอนก็อาจที่จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งต่อมากรรมะการงาน กรรมะการงานได้ไพ่ใบที่ 21 ได้ราศีเมษและก็ราศีมีนนะคะ ราศีเมษธาตุไฟ ราศีมีนธาตุน้ำ ตำแหน่งการงานของ ผู้ที่เกิด ปีฉลูในช่วงของเดือนเมษายนเนี้ยก็มีอุปสรรคติดขัดนะ มันอาจจะอุปสรรคติดขัดอาจจะมาจากตัวคุณเองก็ได้ เพราะว่าในที่นี้เขาบอกว่า ทำอะไรก็ตามต้องมีความกระตือรือร้นแต่อย่าใจร้อนนะคะ อย่าใจร้อนอย่าวู่วาม หรืออย่าอยากได้อะไรที่แบบว่าอุ้ยมันต้องเร็วๆมันต้องได้ให้ได้ดั่งใจ ถ้าอยากให้มันอะไรเร็วๆแล้วได้ดั่งใจ คุณอาจที่จะรู้สึกว่าผิดหวัง ไม่สมหวัง ไม่เป็นอย่างที่คิด การตัดสินใจหรือการที่มันจะดีหรือจะไม่ดีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นเลยนะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครกลั่นแกล้งเราจนทีเดียว มันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยว่าเราเป็นคนใจร้อนเกินไปไหม ฟังคำห้ามปรามท้วงติงของคนอื่นบ้างไหม บางทีบางครั้งบางอย่างอย่าเพิ่งลงทุนนะ ตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจไม่ดีนะ แต่ฉันไม่ฟัง ฉันมั่นใจว่าฉันทำได้ แล้วพอทำแล้วมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะยิ่งจังหวะที่ใครที่จะลงทุนในช่วงของเดือนเมษายนอย่าลืมนะ วันหยุดเยอะมาก วันหยุดเยอะวันทำงานน้อย เพราะฉะนั้นน่ะในช่วงเดือนเมษายนนี้ มันจึงกลายเป็นว่าลงทุนแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะคะ หรือการงาน ใครที่ทำงานประจำไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่าเงินเดือนมันได้ตายตัวอยู่แล้ว ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีปัญหาแน่นอน ตำแหน่งต่อมาลาภะโชคลาภ ได้ไพ่ใบที่ 46 ได้ราศีกันแล้วก็ราศีตุล ดินแล้วก็ลม ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่กลางๆ เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเขาบอกว่าโชคลาภของคุณเนี่ยอาจจะมาจากการที่มีโอกาสได้ลาภลอยไหมก็มีโอกาสได้ลาภลอย หรือบางทีก็อาจจะได้มรดก หรืออาจจะได้เกี่ยวกับการที่เรียกว่าได้ปิดจ็อบใหญ่ๆสำหรับใครที่ทำ ด้านอสังหาริมทรัพย์ แต่ถ้าถามถึงเรื่องลาภลอยมีไหมมีเหมือนกันนะคะ ทีนี้มันเป็นไพ่กลางๆ มันเหมือนเป็นทุกขลาภนะพอเวลาคุณมีโชคลาภหรือว่าคุณได้เงินมาที่ไม่ใช่โชคลาภจากลาภลอย อาจจะได้มาจากธุรกิจการงานของคุณ หรืออาจที่จะได้ปิดจ็อบจากการ ขายที่ขายทาง มันจะมีเรื่องเสียเงินออกไปนะคะ เรื่องเสียเงินที่ว่าในที่นี้ก็อาจจะเป็นการเสียเงินแบบว่าไม่ได้อาจจะมาจากการที่ยื่นมือเขาช่วยมากกว่า อาจจะเป็นการช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาของลูกหลานนะคะ ของลูกของหลาน ลูกมันต้องเสียอยู่แล้ว แต่ของหลานมากกว่านะคะ หรืออาจจะเป็นของญาติพี่น้องของบางทีก็อาจจะเพื่อนฝูงมาขอความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็อาจจะเขาเรียกว่าเหมือนทุกขลาภอะถ้าเราปฏิเสธได้ไหมมันก็ได้นะ อยู่ที่ตัวคุณ ถ้าคุณจะปฏิเสธมันก็ปฏิเสธได้ แต่ถ้าคุณไม่ปฏิเสธ มันเป็นการ ช่วยแบบไม่ได้คืนน่ะ เพราะในตำแหน่งที่บอกแล้วตั้งแต่เรื่อง สหัชชะว่าถ้าช่วยแล้วไม่ได้คืนนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องดูหลายๆตำแหน่งว่า มันถ้ามันช่วยมันจะเกิดปัญหาตรงนี้เกิดขึ้น มาดูตำแหน่งต่อมาตำแหน่งวินาศ ได้ไพ่ไปที่24ได้ราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนู ไฟทั้งคู่ เพราะฉะนั้นก็บอกว่าศัตรูเปิดเผยศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆในช่วงเนี้ย ถึงมีก็ยังทำอะไรเราไม่ได้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่เรายังมีอำนาจวาสนาบารมีอยู่ ยังพอที่จะทำให้เขารู้สึกยำเกรง ไม่กล้ามีปัญหากับเรานะคะ เพราะในช่วงนี้ก็จัดว่า ศัตรูลับๆเนี่ยจะเป็นเพศเดียวกันกับคุณ เพียงแต่ในช่วงนี้เขาอาจที่จะเข้ามาในลักษณะเหมือนว่าเป็นมิตรที่ดีต่อคุณนะ แต่ต้องระมัดระวังนะ ถ้าเขาเข้ามาเป็นมิตรที่ดีต่อคุณมาคุยนู่นคุยนี่กับคุณ บางทีเขากำลังจะมาล้วงความลับนะ ในสิ่งที่คุณทำแล้วประสบความสำเร็จ หรือบางทีคุณกำลังคิดจะลงมือทำอะไร หรือคุณคิดอะไรได้ที่มันเป็นผลงานของคุณออกมา แต่คุณยังไม่ได้ลงมือทำแต่คุณคิดได้ และกำลังจะลงมือทำอย่าไปพูดอย่าไปเล่าให้ฟังนะ เขาแย่งซีนคุณเอาไปทำแล้วกลายเป็นว่าคุณจะทำที่หลังเขา เขาจะทำเสร็จก่อนคุณนะคะ แล้วกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าอันนั้นมันมีลิขสิทธิ์ เขาจะเป็นฝ่ายจดลิขสิทธิ์แล้วคุณนั่นแหละจะไปลอกเลียนแบบเขา มันจะทำให้เสียการ ดังนั้นน่ะถ้ามีอะไรที่ มันเป็นความลับนะคะ มีอะไรที่เราคิดขึ้นมาจากความฉลาดของเราจากการที่เราเป็นคนที่มีสติปัญญาที่ดีที่จะคิดค้นทำอะไรที่ไม่เหมือนใคร เกิดขึ้นมาได้เนี่ยให้คุณเก็บเอาไว้เป็นความลับจนกว่าจะสำเร็จ อย่าพูดอย่าบอกใคร เพราะฉะนั้นบางทีศัตรูลับๆอาจจะเข้ามาล้วงความลับของคุณนะคะ ส่วน ใครที่มีคดีความก็อาจที่จะ ใครที่มีคดีความ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะคดีนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีคดีความก็อย่าไปหาเรื่องมีขึ้นมานะคะ เพราะว่าถ้ามีขึ้นมามันก็ยืดเยื้อ ส่วนสำหรับความทุกข์ใจหรือว่าความคาดหวังของ ชาว ปีฉลูนะคะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเป้าหมาย ทำอะไรก็ตามความคาดหวังของคุณหรือความทุกข์ใจของคุณในช่วงนี้มันทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ อยากที่จะมีลาภผลรายได้ที่มากกว่านี้ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ก็อยากที่จะมีให้ธุรกิจ ของคุณเนี่ยเติบโตขยับขยายสาขาให้มากกว่านี้ หรือเป็นที่รู้จักให้มากกว่านี้ ดังนั้นน่ะจริงๆแล้วอ่ะช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่งานของคุณน่ะมันโอเคอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า คุณอย่าไปตั้งเป้าสูงเกินไป อย่าไปคาดหวังอะไรที่แบบว่ามันเกินความเป็นจริง ลงมือทำด้วยตัวเอง คุกคีทำด้วยตัวเอง เหนื่อยตอนนี้แต่แก่ตัวจะสบาย แต่ ถ้าเอาสบายตอนที่แข็งแรง แก่ตัวจะลำบากนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูแล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะศาสตร์ญี่ปุ่น เป็นศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลก และเป็นศาสตร์ที่มาดามกำลังจะสอนแค่ปีพุทธศักราช 2568 นี้เป็นปีสุดท้ายแล้ว และจะไม่เปิดสอนอีก ไม่เปิดสอนอีกเลย จะสอนแค่ถึงสิ้นเดือนธันวาแล้วเป็นอันว่าจบ จะเปิดรับแค่เพียง3รุ่นเท่านั้นนะคะ ถ้ามีคนมาลงเรียนเป็นกลุ่ม กลุ่มหนึ่งอย่างน้อยต้องมี5คน แล้วจะเปิดสอน3รุ่น ครบ3รุ่น ถ้าจบก่อนเดือนธันวา มาดามปิดจ็อบเลย แต่ถ้าถึงเดือนธันวาไม่มีใครเรียน มาดามก็ปิดจ็อบไม่สอน เพราะศาสตร์นี้มาดามได้ไปออกรายการทีวีแล้วนะคะ ช่อง 9 รายการก้องซดพชร์มูของก้องปิยะและพจน์อานนท์ เพราะฉะนั้นไปดูย้อนหลังได้ใน YouTube รายการก้องซดพชร์มู มาดามออกเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 นี้แหละค่ะ เอาศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะไปออก เพราะฉะนั้นศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น เริ่มไม่ใช่ออกรายการนี้รายการเดียว เดี๋ยวจะมีรายการอื่นติดต่อมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมาดามจึงจะไม่เปิดสอนให้แพร่หลาย จะเก็บไว้เป็นศาสตร์เฉพาะของมาดามเอง ใครสนใจเรียนก็ทักมานะคะสำหรับใครสนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัว ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูกันได้นะคะสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ